สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแซมสตอรี่นะครับวันนี้ผมก็จะเดินไปเที่ยวที่นัมซานทาวเวอร์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไปกันเลย นี่นะครับนี่ก็เป็นนัมซานทาวเวอร์นะครับที่เรากำลังจะเดินไปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ นี่นะครับบ้านเมืองเกาหลี วันนี้อากาศก็อยู่ที่10 องศานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน แต่แสงแดดมันส่องตามากเลยนะเช้านี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะ นี่นะครับ ร้านอาหารเกาหลี นี่นะครับนี่ก็เดินขึ้นมานะครับ หรือว่าใคร จะนั่งแท็กซี่อ้อมขึ้นไปก็ได้ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้นั่งแท็กซี่นะครับจะเดินขึ้นไปเอา นี่นะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่นี่กัน อากาศหนาวมากเลยครับวันนี้ ไป ทางนี้ก็จะชันๆหน่อยนะครับ ชันเลยแหละ แค่เดินขึ้นมา ถึงนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเรา ไป ซื้อตั๋วมาแล้วนะ ขาขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันวันนี้เงียบมากเลยไม่เห็นมีคนเลยนะ ไปดูข้างในกัน ว้าว นี่นะครับ ดูข้างนี้ คันเรามี5 คนนะวันนี้
잠시 안내 말씀드리겠습니다. 저희 남산 케이블카는 코로나 시설 등을 수시로 소독하고 있습니다. 또한 각 층마다 손 소독제를 비치하였고 마스크는 탑승객 전원 착용 후 운행하고 있습니다. 더욱 강화된 방역 조치를 실시하여 보다 안심하고 이용할 수 있도록 노력하겠습니다. 감사합니다.
완전 무서워.
โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ แต่วันนี้เราขี่ขึ้นมาแค่3 คนเองนะ ไม่มีคนเลย อากาศก็ดีมากด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่นะ บรรยากาศเงียบมากเลยวันนี้ ตั้งแต่ผมมาที่เที่ยวที่นี่หลายครั้งแล้วนะแต่ผมไม่เคยเห็นครั้งไหนที่มันเงียบขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆวันนี้คือแบบไม่มีคนเลย เหลือแค่เรา นี่นะ เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆไปดู นี่แหละคือสิ่งที่เรา มาตามหา นี่นะ โอ้ ไม่มีคนเลยเพื่อนๆ ที่นี่ทั้งหมดเป็นของเราแล้วนะ ไม่มีใครมาแย่งเราถ่ายรูป โอ้ เหนื่อยมากเลย นี่ นะ ย้อนแสงหน่อย แต่ว่าสวยมากเลย มันก็ดีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โคโรนานะ มันก็จะได้ไม่ต้องมีคนมาเดินเพ่นพ่านอะไรเยอะนะครับ โอ้ เงียบมากจริงๆไป นี่นะครับ ถ้าเราขึ้นมาถึงที่นี่ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ 10-20 คนประมาณนี้นะครับ นี่นะ โอ้ แต่ว่าเงียบมากจริงๆรอบนี้ นี่นะครับเพื่อน ตอนนี้ก็มาถึงนี่แล้วนะแต่วันนี้เสียดายมากเลยที่เขาไม่ให้เข้ามันจะมีประตูที่นี่นะที่ทำให้เราเดินขึ้นไปดูชั้นบนได้แต่วันนี้คน ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับให้เราเข้าไปรับชมได้ เขากั้นรั้วไว้แบบนี้ แต่เดี๋ยวเราก็เดินชมรอบๆประมาณนี้นะ โอเคนะครับวันนี้ก็คน พามาได้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงหมดแล้วนะ ตอนนี้ใบไม้ มันเดินเข้ามาก็มีศาลาที่พักให้เรานั่งเที่ยวนะ ครับนี่ก็เป็นเมืองประเทศเกาหลีนะครับ ดู ส่วนมากก็มีแต่ตึกนะ ตึกทั้งนั้นเลยนะครับดู ส่วนนู่นนะครับนู่น ก็เป็นพระราชวังที่เขาก่อนที่เราไปมานะ นี่นะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูนะครับ นี่นะ แล้วนู่นนะครับบนเขานู่นก็จะเป็นกำแพงนะให้เราไปเดินได้เดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไปชมกำแพงนั่นกันนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ไป นี่นะหนาวมากเลย ไปดูอีกมุมหนึ่งเนาะ360องศา ประเทศเกาหลี แต่ว่าอากาศหนาวมากเลย เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูรอบๆนี่อีกรอบหนึ่งวันนี้ นี่นะเพื่อนๆมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ถ่ายไม่ค่อยสวย วันนี้ เพราะว่าพระอาทิตย์ส่องมาจากฝั่งนู้นนะ นี่นะครับ ไป เดี๋ยวเรา จะเดิน ตอนนี้คุณก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ นี่นะครับเดี๋ยว นี่ก็เป็น ที่ของกุญแจนะครับดู เยอะมากเลย นี่นะ ผ้าจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากเลยมือก็เลยเย็นมากเลยนะครับเวลาจับก้อนนี้มันสั่นมากเลย นี่นะ โว้วทำไมเขาคล้องกันแบบนี้ดู คล้องไว้กันเยอะมากเลย นี่นะ ฝั่งนี้ก็มี นี่ เยอะมากจริงๆนี่นะ โว้ว ไม่มีคนเลยนะครับวันนี้ นี่นะ ที่นี่ก็มีมุง นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราเดิน ลองเดินไป เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะเจอของคนไทยไหม ส่วนมากคนไทยเขาจะไม่มา ค้อนแถวนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีแต่คนเกาหลีส่วนใหญ่นะครับ คนไทยเขาจะคล้องกันข้างบนนะครับ ที่นี่มัน เป็นจุดที่ไม่ค่อยสวยนะ นี่นะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยคล้องกุญแจไว้ที่นี่นะแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาแกะออกไปหรือยังไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ น่าจะดอนนี้หรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่นะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เขาน่าจะย้ายให้เรานะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราคล้องไว้ตรงนี้ หาไม่เจอแล้วนะตอนนี้ แต่เราจะอ้อมไปฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่นะ ก่อนที่นี่ก็จะมีเป็นตู้ไปรษณีย์นะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะทำเป็นแบบนี้ นี่ ไปเราไปกัน ยอย ตอนนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นของเราคนเดียวนะไม่มีคน ดู โอ้วิวสวย กัน นะ เขาคล้องกุญแจไว้ไม่รู้ว่าใครไปคล้องนะครับข้างบนตั้งแต่ข้างบนนู่นเลยนะ โอ้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ยไปคล้องตั้งแต่ข้างบนนู่นลงมาได้ นี่นะ ปกติที่นี่ก็จะขายเป็น กุญแจนะครับที่นี่ก็จะมีขายแล้วตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารแต่ตอนนี้ เป็นโควิดด้วยแหละนะเขาก็เลย ปิดแล้ว นี่ เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ นี่นะ นี่ก็มีแต่กุญแจหมดเลย นี่ ไปเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ต่อ นี่นะ ที่นี่ก็มี เป็นกุญแจ บรรยากาศสวยมากเลย นี่นะ เป็นน้อยสวยๆเขาก็ เอามาเขียน ชื่อเขียนอะไรกันเต็มหมดเลยนะ ดู ตรงนี้ ก่อนที่นี่จะมีเป็นเหมือนกับเป็นพุ่มคริสต์มาสนะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะเก็บออกไปแล้ว ไม่ได้มา2 ปี เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ดู โอเคนะครับเพื่อนเมื่อเช้าตอนที่เรามาถึงนะเขายังไม่เปิดให้เราขึ้นไปชมได้นะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้เขาเปิดประตูให้เราขึ้นไปดูข้างบนได้แล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไป นี่นะ เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงนะครับเขาก็เลยยังไม่เปิดให้เราขึ้นไปได้นะ ตอนนี้ก็เปิดให้เราขึ้นมาดูได้แล้วดู นี่นะ ว้าว นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอกับรูปหัวใจใหญ่มากเลยนะ นี่ เห็นนะ แต่ข้างบนเขายังไม่ให้ขึ้นนะครับวันนี้เขาปิดไว้นะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นตู้ถ่ายรูปนะ ที่นี่ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปได้หนึ่งที่นะครับ นี่นะบรรยากาศ จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ นี่นะนี่ก็เป็นจำลอง นี่นะครับนี่ก็เป็นบ้านเมืองเกาหลีนะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าจะมีควันนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้เห็นบรรยากาศได้ไม่ดีเท่าไหร่นะนี่นะ บ้านเมืองเกาหลี นู่นนะครับ นู่นก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำฮันนะครับนี่ นะ นี่นะนี่ก็เป็นป่า เดินลงมาข้างล่าง นี่นะ พนักงานเขาก็กำลังจะเปิด ซึ่งกำลังจะเปิดร้านนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า นี่นะครับถ้าเราเดินมาข้างหน้าก็จะเจอ โว้ว สวยมากเลย นี่นะ มีเก้าอี้ให้เรานั่งถ่ายรูปนะครับนี่ ผมว่าหลายๆคนที่เคยมาที่นี่นะครับเวลาได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็ ทำให้คิดถึงนะครับ นี่นะ สวยมากเลย เป็นตู้สำหรับถ่ายรูปนะครับ ทำออกมาน่ารักเชียวสีชมพูเลยดู นี่นะ แต่ผมอยากขึ้นไปข้างบนดูนะครับอยากไปดูวิวแต่ เจ้าหน้าที่เขายังไม่ให้เข้านะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในแซมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ